ทดลองกินอาหารกระป๋องหมดอายุไปประมาณ 2 ปีกว่านะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในดูว่าจะกินได้ไหม บอกแบรนด์ยี่ห้อได้ไหมครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวนี้ สภาพกระป๋องที่เปิดไปแล้ว ช่วงฝาเป็นสนิมหมดเลย แต่สภาพข้างในก็ยังดูดีอยู่นะครับ ตัวสนิมไม่ได้กินเข้าไปในกระป๋อง เทออกมาแล้ว มีกลิ่นปกติ แต่ว่าไขมันเริ่มจับตัวเป็นก้อน เดี๋ยวลองมาต้มกินดู ผลิตที่อเมริกานะครับ นำเข้ามา นี่จะเป็นเส้นพาสต้า แล้วก็น่าจะเป็นเหมือนก็ไก่ เป็นชิ้นเนื้อจริงๆ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกสักพักแล้วยกมากินดูครับ กลิ่นออกมาแล้วนะครับ ก็หอมเหมือนเดิม น่าจะกินได้แหละ เดี๋ยวยกลงจานเลยครับ ลองชิมดูเลย ไม่เสียนะครับ จะเค็มๆ เดี๋ยวกินตัวเส้นดู เส้นก็ไม่เสีย เดี๋ยวกิน สรุปว่ากินได้นะครับ
Wow.